بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ การชุกรการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอีหม่านสำหรับผู้ที่มีตักวา ผู้ที่จิตใจและหัวใจของเขานั้นยังผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เน้นย้ำและก็กล่าวย้ำเตือนตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธาอยู่เสมอนะครับว่า เมื่อใดก็ตามที่เราได้รับความสุขจะมาก จะน้อยเพียงใด ถ้าเรามีความสุขและอิ่มเอิบกับมันก็ให้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ แต่ถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราได้รับอาจจะเป็นความสุขที่อาจจะดีกว่าคนอื่นแต่ไม่สมหวังดังที่เราตั้งใจอย่างน้อยก็อัลฮัมดุลิลลาห์ท่านพี่น้องครับ หรือถ้ามันไม่ได้เลยมันคาดแคล้วกับสิ่งที่เราควรจะได้กับริสกีที่ถูกกำหนดไว้แต่มันคาดแคล้วแล้วก็ด้วยกับการที่จะต้องรอระยะเวลากว่าจะได้รับริสกีตรงนั้นก็อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลลิฮาล ขอบคุณอัลลอฮ์ทุกสภาพท่านพี่น้องครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่มุซีบะห์สิ่งที่เป็นภัยพิบัติหรือการทดสอบจากอัลลอฮ์มาถึงพวกเรา ก็อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน วันนี้ท่านพี่น้องผู้ฟังที่รักและเคารพครับ ชีวิตของเราเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเราได้นั่งแล้วก็ลองพิจารณาชีวิตของเราตั้งแต่เยาว์วัย หรือเรามองคนรอบข้าง ยกตัวอย่างผมเนี่ยท่านพี่น้องครับ มีความรู้สึกว่า ตอนนี้อายุสี่สิบเอ็ด อัลฮัมดุลิลละห์ มีความรู้สึกเหมือนกับเมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้วเรายังวิ่งเล่นอยู่ที่มัสยิดบัดรุลมุมินีนศาลาลอย เวลาเรากลับไปที่มัสยิดบ้านเราพระโขนงบ้านเราท่านพี่น้องครับ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าเรายังนึกเห็นถึงต้นไม้ยังมีต้นมะพร้าวยังมีกอบอนยังมีสวนกล้วย นั่นคือเราไปเห็นสภาพเก่าๆ แต่เวลาวันนี้เรากลับไปท่านพี่น้องตึก ต้นกล้วยไม่มีต้นมะพร้าวไม่มีเป็นบ้านเป็นบ้านเช่าเป็นห้องเช่าไปหมดแล้ว ความรู้สึกที่เราผูกพันกับมันเนี่ย มันก็เจือนจางแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าบางคนอาจจะมาทีหลังแล้วเขาไม่เห็นแต่สิ่งที่มันผูกพันกับเรามีมัสยิดที่เก่าแก่มากกว่าสองร้อยปีถึงสามร้อยปี มันก็ถูกรื้อไปเราก็เหมือนคล้ายๆว่าเรายังจำสิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้าถามผมณวันนี้เนี่ยถามว่ามัสยิดที่อยู่ทุกวันนี้ผมขออนุญาตเพราะผมเป็นคนสารลอยคนพระโขนง ถามว่าถ้าหากว่าถามมัสยิดทุกวันนี้เนี่ย หลังที่เป็นสองชั้นกับหลังที่เป็นชั้นเดียวแต่เป็นไม้ที่ไม่มีตะปูเนี่ย ผมผูกพันกับหลังนั้นมากกว่า เพราะท่านพี่น้องครับเรา โตมาที่นั่นเราเรียนกุรอานที่นั่นเราเรียนหนังสือที่นั่นเราเอติกัฟเราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเราละหมาดฟัรดูห้าเวลาที่นั่นอัลฮัมดุลิลละห์ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่บอกว่าชีวิตของเรามีการทบทวน แต่เมื่อขยับมาท่านพี่น้อง คนที่เราเคยเห็นเขาตอนที่เราเป็นเด็กเขาเป็นคนอาวุโสเขาเป็นผู้ใหญ่ ในสมัยก่อนเวลาวันอีดเราก็จะเดินเยี่ยมคนเป็น สิ่งหนึ่งที่ความเป็นเด็กเราจะมีความสุขและมีความภาคภูมิใจก็คือว่า วันอีดจะมีการกินถ้าสมัยก่อนก็คือ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหรือบางท่านบางหมู่บ้านยังมีอยู่ก็คือจะมีข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดด้วยกับลูกใบกกหรือใบกระพงหรือแม้กระทั่งทางมะพร้าวเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นวันอีดวันรื่นเริง แล้วความเป็นเด็กก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าตังแจก แบบเนี้ยท่านพี่น้องนั่นคือการย้อนรำลึกถึงสิ่งที่เป็นอดีตสำหรับเรา แล้วก็เสร็จแล้วสิ่งที่มันน่าหดหู่ก็คือว่า คนที่เคยเป็นผู้ใหญ่คนที่เคยให้คำตักเตือนเราคนที่เคยเป็นแบบอย่างให้กับเรา เขาได้ล้มหายตายจากไป เวลาเรากลับไปที่ใดกับบ้านของเราที่เราโตมาที่นั่นท่านพี่น้องครับ มันเหมือนกับเด็กที่มาคนอื่นที่มาอยู่หรือแม้กระทั่งคนที่จะมาเป็นเขยเป็นสะใภ้ที่นั่น เราไม่ได้ผูกพันกับเขา แต่ความผูกพันของเราเรามีความรู้สึกว่าคนผู้ใหญ่ที่เราเคยรักและเคารพเขาจากไปแล้ว ก็ผมถึงบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์กับอินนาลิลละห์นะท่านพี่น้องครับชีวิตของเราเนี่ย มันอยู่คู่กับเราจริงๆดังนั้นเมื่อเราเห็นคนกลุ่มนั้นคนอาวุโสชุดนั้นได้จากไปเนี่ย จากวันที่ผมอายุสิบขวบสิบสองขวบตอนนี้ผมสี่สิบเอ็ดนะท่านพี่น้องครับ แป๊บเดียวเอง วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพียงเหมือนเสี้ยววินาทีเอง ฉะนั้นวันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้อายุของผมสี่สิบเอ็ด ลูกของผมห้าคน จากที่ว่ามะของผมมีลูกสิบหกคนผมมามีลูกสี่คนห้าคนท่านพี่น้องครับแล้วถามว่าคนที่เราเคยอยู่เขาเขาตายจากไป พร้อมหรือยังที่เราจะเตรียมตัวเนี่ยท่านพี่น้องกับการที่จะกลับไปสู่เหมือนคนเหล่านั้น วันนี้เนี่ยขออนุญาตเตือนนะครับว่าอิสลามไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคิดทบทวนเฉพาะวันปีใหม่ไม่จำเป็นที่จะต้องทบทวนในวันที่นึกถึงอัลลอฮ์ เราจะต้องทบทวนชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาว่า วันนี้นะท่านพี่น้องครับ เราจะอายุสามสิบจะสี่สิบจะห้าสิบก็ตามเนี่ยเราลองดูคนที่เรารู้จักสิ ไปแล้วหนึ่ง อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนมัสยิดก็ประกาศแล้วไปแล้วหนึ่ง สองสามวันไปอีกหนึ่งบางมัสยิดบอกถ้ามีตายหนึ่งเดี๋ยวต้องมีอีกหนึ่งต้องมีคู่ เราไม่ได้มีความสะทกสะท้านเราไม่ได้มีความวิตกกังวลเราไม่ได้คิดที่จะเตรียมพร้อมว่า สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นเราที่จะไปอยู่แบบเขา ผมคุยเคยคุยกับเซ้าเย้าแย่อยู่ตลอดกับคนที่บอกว่าเวลามีเงินแล้วเนี่ยจะไปปลูกตึกที่นั่นจะไปซื้อที่ที่นั่นซื้อที่ที่นั่นแล้วเขามาขอซื้อก็ไม่ขายรอที่จะขายให้ได้เงินมากขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อที่นั่นต่อ ผมคนหนึ่งท่านพี่น้องผมเล่นที่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็เป็นนายหน้าที่ไม่ค่อยเป็นกับเขาด้วย แต่ผมมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราถูกสอนมาก็คือว่าเราต้องมีชีวิตอยู่เช้านี้เนี่ย ให้เราเตรียมว่าคืนนี้เราอาจจะตายก็ได้ เรามีชีวิตตอนนี้กลางคืนท่านพี่น้องครับที่ผมกำลังอัดรายการอยู่มันเป็นกลางคืนเนี่ยต้องคิดว่าพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะตายก็ได้ ถ้าเรามีความคิดแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีการที่จะเตรียมเสบียง กับการที่จะเตรียมอามัลอิบาดะห์ กับการที่จะยกมือวิงวอนขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เราจะไม่คิด กับสิ่งที่มันไกลตัวเราไป ทำไมถึงพูดเช่นนี้ท่านพี่น้องครับคนที่เขาทำได้ก็ถือว่าเป็นริสกีเป็นเนียมัตเป็นอะไรต่างๆนานาแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านอิหม่ามสมัรกอนดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับสำหรับคนที่มีตักวา ท่านอิหม่ามสมัรกอนดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านเนี่ยตัมบีฮุลกอฟิลีน เตือนสติผู้ที่หลงลืมท่านพี่น้อง ทำไมเราต้องมาทบทวนกันแบบนี้ทำไมผมถึงกล่าวนำแบบนี้ว่าชีวิตของผมมาอย่างไรมาจากมัสยิดแล้วเสร็จแล้วทำไมต้องผูกพันกับคนอาวุโสคนรุ่นเดียวกับผมนะท่านพี่น้องก็ตายไปแล้วสองคนเกิดปีเดียวกันเรียนห้องเดียวกันตายไปแล้วสองคน แล้วรุ่นผมนี่ตายไปแล้วแล้วถามว่าเราจะรอว่าเราจะตายเหมือนคนอาวุโสแบบนั้นไหม เด็กก็ผมก็ตายไปแล้วท่านพี่น้อง แล้วก็ท่านลองนึกถึงบ้านท่านสิ ลองนั่งนั่งหลังจากฟังผมเสร็จแล้วนะท่านพี่น้องนะอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะฟังกันให้เสร็จก่อน ท่านพี่น้องลองนั่งนึกหลังจากเสร็จผมแล้วเนี่ย แล้วลองนึกสิครับว่าเพื่อนของท่าน พี่น้องของท่านป้าอาลุงของท่านญาติใกล้เรือนเคียงโต๊ะกีวังแชร์หยังของเรา ที่เขาอยู่กับเรามาเนี่ย เขาไปแล้วนะท่านพี่น้องครับ เราก็ต้องคิดและทบทวนว่าวันนี้เราพร้อมที่จะไปนั่งแบบเขาหรือยัง ก็ต้องมุฮาซะบะห์ขออนุญาตใช้คำพูดที่บอกว่า ตอนที่ จะเดินทางไปนอกเนี่ยก่อนจากนั้นเนี่ยท่านพี่น้องในขณะที่เป็นหนุ่ม ก็มีประโยคหนึ่งที่ฝังฟังแล้วแล้วก็ฝังใจอยู่ก็คือว่า จงละหมาดก่อนที่จะละหมาด ประโยคนี้ใครจะเป็นคนคิดขึ้นมาผมไม่ทราบแต่ขออัลเลาะห์ทรงประทานผลบุญให้เขาด้วย เพราะประโยคนี้เนี่ยจะถูกเขียนไว้ที่หน้าต่างบ้านผมเวลาเมื่อก่อนที่ผมอยู่ศาลาลอยเนี่ย เขียนด้วยกับดินสอแล้วก็เตือนสติกันอยู่ตลอดว่าเวลาจะลงจากบ้านหรือเปิดหน้าต่างทุกเช้าเนี่ยมันจะเห็นว่าจงละหมาดก่อนที่จะถูกละหมาด แบบนี้มันเป็นอะไรที่จะมีการเตือนตัวเองอยู่เสมอเป็นการเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือบางคนไปเขียนถ้าสมมติบ้านสองชั้นก็จะเขียนตรงบันไดที่จะลงไปชั้นล่างเนี่ยเวลาลงแล้วมันต้องเห็นทุกวันเนี่ย จงละหมาดก่อนที่จะละหมาด เสร็จแล้ว เรามีตา แต่ใจของเราจะบอดหรือไม่นั่นวัลลอฮุอาลัมแต่ถ้าเราได้เห็นทุกวันเนี่ยสักวันหนึ่งท่านพี่น้องมันต้องมีสิ่งที่จะมาสะกิดใจเรา แล้วเราก็จะละหมาด เสร็จแล้วจากประโยคนั้นเนี่ยท่านพี่น้องครับมันก็จะเตือนสติ แล้วเมื่อโตขึ้นมาได้เรียนหนังสืออัลฮัมดุลิลละห์ด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงโปรดปรานพ่อแม่ที่ให้ความสำคัญกับการเรียนด้านศาสนาเนี่ย มันก็มาเจอกับคำพูดที่ท่านซัยยิดินาอุมัร คอลีฟะห์อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นคำพูดของท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่ท่านกล่าวว่าฮาซิบูอันฟุซะกุมกอบลอันตุฮาซะบู จงตรวจสอบก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะถูกตรวจสอบ วะซินูกอบลอันตูซะนูแล้วก็พวกท่านทั้งหลายจงชั่งอามันอิบาดะห์และความชั่วของพวกท่านเนี่ยก่อนที่จะถูกอัลลอฮ์ก่อนที่อัลลอฮ์จะนำอามันและอิบาดะห์ของพวกท่านกับความชั่วของพวกท่านไปชั่งในมีซานของพระองค์ มันก็มาสอดคล้องมันมาล้อกันว่า ในความเป็นอดีตของเราถ้าเราเอาอดีตปล่อยวางไป บางคนบอกไม่ต้องคิดอดีตคิดถึงอนาคต แต่เราต้องคิดถึงอดีตและเราก็ต้องมานั่งนับว่าอดีตของเราเราดีมากแค่ไหนปัจจุบันต้องดีมากกว่านั้นอนาคตต้องประเสริฐกว่า ถ้าอดีตของเรานั้นไม่ดีท่านพี่น้องปัจจุบันต้องปรับปรุงแล้วอนาคตเราก็จะต้องแก้ไขให้มันดีกว่านั้น นั่นแหละคือการเตรียมที่บอกว่าเรานั้นไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะลาจากโลกนี้อย่างไร ฉะนั้นการมุฮาซะบะห์เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่บอกว่า เราจงตรวจสอบตัวของเราเอง ผมพยายามผมเพิ่งเข้าใจท่านพี่น้องครับอาจจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าคนหนุ่มไฟแรงเนี่ย ประโยคนี้เป็นประโยคที่คนหนุ่มทั้งหลายอาจจะบอกว่าเขาก็ไม่ชอบผู้ใหญ่เหมือนกันทำไมไม่ให้โอกาสพวกเขา แล้วเราก็มาดูประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านนบีทำงานได้ว่าทำการเริ่มเผยแพร่ด้วยกับการเชิญชวนด้วยกับการเรียกร้องสู่กะลิมะห์ และอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ย ตอนที่ท่านอายุสี่สิบ เวลาเรามาเห็นอายุสี่สิบท่านพี่น้อง เราเพิ่งเข้าใจตัวผมนะท่านพี่น้องนะ ไม่ได้หมายความว่าผมมีอคติกับผู้ใหญ่ แต่เวลาสมัยก่อนในเวลาเรากำลังเป็นหนุ่มกำลังมีพลังกับการที่จะทำงานเนี่ย ทำไมผู้ใหญ่ไม่ให้เราทำงานเราอยากจะทำนั่นผู้ใหญ่ไม่ให้ทำเวลาเราอายุมากขึ้นท่านพี่น้องครับจากยี่สิบเป็นสามสิบ เราเริ่มคิดได้ว่า จากตอนที่เราอายุสิบห้ากับอายุยี่สิบตอนนี้เราสามสิบปัจจุบันสี่สิบเนี่ยท่านพี่น้องมันจะมีความคิดที่ต่างกันว่าการคิดอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะรอบคอบไม่เหมือนกัน ถ้าเราคิดได้แบบนั้นนะเรานำแบบอย่างของท่านนบีนะท่านพี่น้องนะในเรื่องของอายุด้วยเนี่ยนะเราก็ต้องมาคิดว่าตอนนี้เราอายุสี่สิบแล้วเนี่ย เรามีอะไรที่จะเป็นตัวเลขที่มันจะช่วยเรานั้นในการที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ เราเห็นสังคมที่ไม่ดีเราทำอย่างไรจะช่วยกันปรับปรุง เราเห็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราจะช่วยกันอย่างไร เราอย่าเอาอดีตที่เราเป็นอยู่นะท่านพี่น้องนะ มาทำให้มันเกิดปัญหาแต่เราจงนำอดีตที่มันเกิดคู่กับเราเนี่ยจงช่วยกันแก้ไข ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าเมื่อเรามีการมุฮาซาบะห์มีการตรวจสอบเหมือนกับที่ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ใช้พวกเราทำการตรวจสอบเนี่ยผมจึงบอกว่าเมื่ออายุสี่สิบแล้วเนี่ยท่านพี่น้องครับ เวลาเราเห็นใครทำความดีอัลฮัมดุลิลละห์ เวลาเราเห็นใครคนที่ทำความชั่วท่านพี่น้องอย่าเพิ่งไปประณามเขา อย่าเพิ่งไปตำหนิเขา แต่เราพยายามที่จะเข้าไปคุยกับเขาหรือเรากลับมาขอดุอาเนี่ยเพราะเราเห็นในชีวิตของเราเนี่ยท่านพี่น้องในสังคมบ้านเราเนี่ย ทุกคนที่โตกันมาก็จะเห็น ทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาก็จะเห็นว่าในสังคมบ้านเราเนะมีทั้งขวามีทั้งซ้ายมีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งดำมีทั้งขาว มีทั้งคนคุมฮิญาบและไม่คุมฮิญาบ มีทั้งคนละหมาดและไม่คนคนไม่ละหมาด เราจะปล่อยเขาแบบปล่อยวางว่าฉันละหมาดฉันจะชอบคบเฉพาะคนที่ละหมาดแล้วฉันก็จะตัดหางเขาพวกเขาไปเลยว่าอะไรก็จะไม่ยุ่งตายก็ไม่เยี่ยม ถ้าเรามีอำนาจกับการที่จะบริหารในมัสยิดไม่ให้ฝังในกุโบร์อีกต่างหาก เราไปห่วงกันตอนตายไปห่วงกันตอนที่จะลงหลุม ผมเคยพูดเล่นๆท่านพี่น้องครับแล้วก็บอกว่าเวลาถ้าผมตายเนี่ยนะท่านจะเป็นอะไรก็ช่างหรือผมจะเป็นอะไรแล้วท่านจะให้ผมฝังหรือไม่ฝังเนี่ยผมไม่เกี่ยวแล้วผมตายไปแล้ว เราไปห่วงกันว่าญาติพี่น้องเขาก็วุ่นวุ่นวายที่ท่านพี่น้องครับคนคนหนึ่งไม่ละหมาดที่มัสยิดแล้วท่านไปออกมาตรการว่าไม่ให้ฝังในกุโบร์ทำไมละหมาด บางมัสยิดทำแบบนั้นก็ถือว่าเป็นความคิดเป็นโมชาวะเราะห์ของคณะกรรมการมัสยิดหรือจะด้วยอำนาจของใครผมไม่ทราบแต่ผมถามว่าเป็นๆน่ะเดินไปคุยกับเขาหรือยัง ถ้าท่านบอกเดินไปคุยแล้วเนี่ยแล้วถามมีมาตรการหนึ่งสองสามหรือยัง เราต้องใช้เขาเรียกว่าบทบาททางสังคมก่อน หรือเรื่องที่อยู่ด้วยกันในสังคมก่อน นี่คือสิ่งที่บอกว่าเราไปลัดวงจรเร็วไปประชุมปุ๊บฟันธงเลยว่าไม่ให้ฉะนั้นเราจะอยู่ด้วยกันนะท่านพี่น้องนะกับอายุที่มากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้รับก็ขออนุญาตนำเสนอว่าเราจงเป็นคนที่รอบคอบและไตร่ตรองและเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดดีชมเชยเห็นสิ่งที่ไม่ดีก็คือดุอาและก็แก้ไขอินชาอัลลอฮ์ชีวิตของเราและสังคมของเราก็จะดีขึ้นครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์